ร้อนจังเลยวันนี้โอ้ยอากาศร้อนชะมัดทำไมโบนายถึงลงไปนั่งคนเดียวแบบนั้นน่ะขอฉันลงไปนั่งด้วยคนได้เปล่าอะโบ บู อะไรนะไม่ให้ฉันนั่งด้วยเหรอที่มันเต็มเหรอ โหโบใจร้ายมากเลยขอฉันนั่งด้วยคนสินะ บูบูบู ร้อนแบบนี้จะทำอะไรดีให้มันหายร้อนล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะฉันขยายสระน้ำเพิ่มดีกว่า เอาละแค่นี้ก็ลงไปนั่งสองคนได้แล้ว <laughs> ทำไมไม่คิดได้ตั้งนานนะเนี่ย แค่นี้พอไหมนะ ขยับเพิ่มอีกนิดหน่อยดีกว่า หรือว่าจะเอาให้เต็มพื้นที่ไปเลย แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะมั้ง เอาละเดี๋ยวฉันจะลงไปนั่งเล่นด้วยนะโบ้นะใส่น้ำเข้าไปก่อน เรียบร้อย เป็นไงมั่งอะโบ้ บู นี่เติมไฟเข้าไปนิดนึงไฟ LED จะได้สวยๆเอาละได้สระน้ำใหม่ใหญ่กว่าเดิมแค่นี้ก็ลงไปเล่นหลายคนได้แล้วไม่จำเป็นต้องเล่น2คนเล่น4คนก็ได้ ฮึบ ย่ะ เป็นไงมั่งอะโบ สระว่ายน้ำอันใหม่สบายดีหรือเปล่า บูบูบู ว่ายน้ำสบายดีจังเลยนะ จ๋อมแจ๋มจ๋อมแจ๋ม บูบูบู สบายขนาดนี้ไม่ต้องไปตรงอื่นแล้วก็ได้ ไม่รู้ว่าป่านนี้พี่ฝนทำอะไรกับปุ๊กปิ๊กอยู่นะ เดี๋ยวก็คงมาละมั้งโบบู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 
ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนเนี่ย ปุ๊กปิ๊กฉันเรียกตั้งนานแล้วนะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ทำอะไรอยู่อาบน้ำเหรอ ปุ๊กปิ๊ก อยู่ไหนของเขากันเนี่ยอยู่ในครัวหรือเปล่า เฮ้ ในครัวก็ไม่มีปุ๊กปิ๊กนายอยู่ในเตาผิงเหรอ ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาแฮะ ปุ๊กปิ๊กแอบกินปลาทูในตู้เย็นเหรอ ปุ๊กปิ๊ก อยู่ไหน หาไม่เจอแฮะ ตรงชั้นนี้ก็ไม่มีอ่ะ หรือว่าออกไปนั่งข้างนอกในสวนหรือเปล่า ปุ๊กปิ๊ก ที่นอนตรงโซฟาก็ไม่มีเหมือนกัน ทำไมวันนี้แปลกๆชะมัดเลย เรียกหาตั้งแต่เช้าก็ไม่มา ปุ๊กปิ๊กเข้าห้องน้ำอยู่เหรอ ปุ๊กปิ๊กแอบอยู่ในสวนหรือเปล่า หายไปไหนเนี่ย โอ้หรือว่าใครจะจับตัวไปเนี่ย คงไม่หรอกมั้ง ใครจะมาจับตัวปุ๊กปิ๊กไป เอ๊ะ มนุษย์ต่างดาวเอาไปหรือเปล่า พักนี้ชักเริ่มมีคนที่น่าสงสัย แล้วก็มีมนุษย์ต่างดาวมาที่เมืองของเราบ่อยๆซะด้วย หายไปไหนของเขากันนะ ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก ฉันมีปลาทูมาให้นายด้วยล่ะ
เชอะหาไปเถอะงอนไม่ลงไปแล้ว ทำให้แต่เจ้าโบ ฉันน่ะอยู่ด้วยกันแท้ๆไม่เห็นวาดรูปให้ฉันสักรูป ปล่อยให้หาไปอย่างนั้นแหละ งอน
ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหน
ไม่บอกหรอกใครจะบอก
ปุ๊กปิ๊กฉันมีปลาทูมาให้2ตัวน่ะ
เดี๋ยวฉันลงไปกินเองอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรเงี้ยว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 อยู่ ปุ๊กปิ๊กฉันมีปลาทูอยู่2ตัวน่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวฉันลงไปกินเองอ่ะ
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง โอ้นั่นไงมองเห็นแล้ว
อุ๊ยเห็นซะแล้ว
ปุ๊กปิ๊ก <laughs> นายไปทำอะไรบนนั้น
เปล่านั่นหน่อย
เปล่าเรื่องอะไรล่ะข้างบนนั้นมันร้อนน่ะ
ร้อนแล้วไง
ขึ้นไปทำอะไรแล้ว
ฉันขึ้นมานั่งดูวิว
ฉันนึกว่านายหายไปแล้วซะอีกอ่ะ
ฉันจะหายไปได้ยังไงอ่ะ
ฉันจะกระโดดตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยโอ้ยร้อนขนาดนี้ขึ้นไปอยู่บนหลังคาทำไมอ่ะ
ก็มันร้อนดีไง
มันร้อนดีแล้วไงต่ออ่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
ลงมาได้ยังอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
งอน
<laughs> งอนเรื่องอะไรหรอ
งอนเรื่องที่ฉันไม่ได้รับการดูแล
ไม่ได้รับการดูแลเรื่องอะไรอ่ะ
นะดูแต่หมาของพี่เอกทำไม
ทำไมอ่ะปุ๊กปิ๊กลงมาได้แล้ววันนี้ฉันมีปลาทูมาให้นาย2เข่งเดี๋ยวตามฉันมานะ
เดี๋ยวฉันไปหากินเอาเองอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันวาดรูปให้นายก็แล้วกัน
วาดเรื่องวาดรูปอะไรกัน
เดี๋ยวตามมานะตามมารู้หรือเปล่า
วาดรูปอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวฉันจะวาดรูปนายไง
วาดรูปฉันงั้นเหรอ
ใช่แล้วตามลงมาแล้วเห็นไหม
หือ
<laughs> มาเร็วๆเข้า
วิ่งไม่มีรอเลย
จะรอทำไมก็นายวิ่งตามมาอยู่ไม่ใช่หรอ
โอ้สนุกจังเลยนะโบเย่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 
โอ้ ทำไมอ่างอาบน้ำมันใหญ่จังเลยอะ
อ้าวพี่ฝนมาแล้วเหรอ
มาแล้วอะทำอะไรกันอยู่หรอ
กำลังว่ายน้ำเล่นกันอยู่นี่ไง
ว่ายน้ำเล่นโอ้น้ำเย็นสบายจังเลยอะ
ลงมาว่ายด้วยกันเปล่า
ลงไปว่ายเหรอเดี๋ยวหาปุ๊กปิ๊กก่อนปุ๊กปิ๊กพี่เอกบอกว่าชวนว่ายน้ำอ่ะ
ฉันไม่ได้อยากจะว่ายน้ำสักหน่อย
เออใช่ลืมไปเลยพี่เอกปุ๊กปิ๊กเขางอนน่ะ
งอนอะไรกันเหรอพี่ฝน
งอนเรื่องที่พวกเราไม่ยอมวาดรูปให้เขาอ่ะ
เอาแค่นั้นนะ
น่าจะแค่นั้นเหรอมั้ง
แค่นั้นตรงไหน
แล้วแค่ไหนอีกอ่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
<laughs> เอาแล้วไม่เอางานวันเกิดแล้วเหรอ
งานวันเกิดก็จัดด้วย
ฮะให้ฉันจัดงานวันเกิดด้วยเหรอ
จัดหมดอะ
โอ้ปุ๊กปิ๊กวันนี้นายงอนเยอะชะมัดเลย
อ่ะแล้วจะไปไหนอ่ะ
เอาก็ไปวาดรูปนายไง
อ่ะแล้วสองคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวเขาก็ตามมาเองอะ มาเร็วเข้าโบ้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปจัดสถานที่ก่อนนะ
บูบู
ตามพี่เอกมาด้วยตามมานะตามมา
แล้วนายว่ายอากาศมาได้ไงเนี่ย
<laughs> โบ้เขาเก่งอะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ย
มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะเริ่มวาดรูปนายแล้วนะ
ท่านี้ได้ไหม
อะไรนะ
ท่านี้ได้ไหม
ท่าอะไรอ่ะ
นี่อาชึบอาชึบกระดึบกระดึบ
โอ้โห ดูท่าทางจะมีความสุขเหลือเกินนะเมื่อกี้งอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะก็ฉันจะได้รับการดูแลละ
รับการดูแลจากใครอ่ะ
จากทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะต้องรีบวาดรูปนายก่อนเดี๋ยวนายจะงอนแล้วหนีออกจากบ้านอีกอ่ะ
พี่ฝนอันนั้นไม่น่าจะใช่แมวนะ
<laughs> แล้วอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกดูแล้วมันเป็นตุ่มๆดำๆนี่คืออะไรอ่ะ
นี่ไงลูกกุญแจ
รูกุญแจ
ลูกกุญแจ
จะวาดไปทำอะไรไม่วาดปุ๊กปิ๊กอ่ะ
นี่ไงยังไม่ได้ต่อขาเลยอ่ะ
นี่เป็นไงฉันโพสท่าได้108ท่าเลยนะเนี่ย
นายเก่งมากเลยเดี๋ยวฉันขอวาดรูปแป๊บหนึ่งก่อนนะ
อยากได้ท่าไหนเลือกเอาเลยนี่จืบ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 
เนี่ยตรงเนี้ยวาดยากสุดแล้วตรงหางอ่ะ
วาดยากตรงไหนหางฉันไม่ได้ยาวมาก
นี่ไงหางในเวลาฉันเกี่ยวเกี่ยวไปแล้วมันไม่ค่อยรอดไงไม่รู้อ่ะ
โหพี่ฝน
ไม่เหรอ
โอ้ตอนแรกพี่เอกนึกว่าตะขอ
<laughs> พี่ฝนกำลังพยายามวาดหูของปุ๊กปิ๊กอยู่อ่ะ
อันนี้หูของปุ๊กปิ๊กเหรอเนี่ย
ใช่แล้วหูของเขาข้างในก็จะมีเป็นสีชมพูแต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงสีก็แล้วกัน
ตอนแรกพี่เอกมองเป็นปากด้วย
มองเป็นปากอะไรอ่ะ
เป็นปากอ้าปากขึ้น
อ๋อปากนกอีกาเหรอ
ปากนกอีกา
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนขอวาดดวงตาก่อน
ตาปุ๊กปิ๊กเป็นแบบนั้นเหรอ
ตาปุ๊กปิ๊กเป็นแบบนี้แหละตาเจ้าเล่ห์
ตาเจ้าเล่ห์อะไรอ่ะ
นี่ไงตาเจ้าเล่ห์เดี๋ยวจะมีดวงตาเป็นขีดขีดข้างในเป็นตาเจ้าเล่ห์
จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะยังไงฉันก็เท่อยู่แล้ว
<laughs> นี่ไงดวงตาเจ้าเล่ห์เห็นนะเปล่า
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวยังไม่เรียบร้อยเลยนะโบ้นั่งน่ารักชะมัดเลยไม่เหมือนนายละซนมากเลย
บูบูบู
เห็นไหมเห็นไหมโบ้เขาดีใจใหญ่เลยชมเขา
อะไรนะวาดฉันออกมาหน้าตาแปลกๆเหรอ
อ้าว ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกสวยสวย
นั่นอะไรอ่ะ
นี่ไงปากของนายอ่ะ
ปากของฉันเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันวาดผิดเดี๋ยวขอขยายก่อนแป๊บนึง
เมื่อไหร่จะเสร็จอะเมื่อยแล้วอ่ะ
<laughs> อีกพักหนึ่งแหละปุ๊กปิ๊ก
บ
หลังจากที่วาดปากของนายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องวาดอันนี้ลงไปหนวด
ู หันหนวดคืออะไรอ่ะ
หนวดไง
หนวดฉันไม่ได้สีเหลืองนะ
เอาหน้าให้มันสีตัดตัดน่ารักตะมุตะมิดีนะปุ๊กปิ๊ก
ฉันเห็นว่าจิ้มไปที่สีเหลืองบอกว่าหนวดฉันเป็นสีเหลืองที่ไหนอะดูดิ
เอาหน้าเอาหน้าสีนี้ก็ออกจะน่ารักสดใสดีนะ
ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายสักหน่อย
เฮ้ยปุ๊กปิ๊ก แล้วนั่นโพสท่าอะไรอ่ะ
ก็มันเมื่อยแล้วฉันเปลี่ยนท่ามั่ง
<laughs> เปลี่ยนท่ามั่งงั้นเหรอ
ใช่แล้วพะชึบพะชึบพะชึบ
เอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะพอใจหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้วเสร็จแล้วอ่ะ
ทำไมไวแท้
เอาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือลงสีข้างในหูนิดนึงอ่ะ
ลงสีข้างในหู
อ๋อ
เดี๋ยวในหูฉันมีสีด้วยเหรอ
มีที่เป็นสีชมพูสวยๆหน่อยนึงอ่ะ
ลงดีๆนะ
นี่ไงกำลังพยายามทำอยู่นี่มันเลอะไปนิดนึงนะพี่เอก
ฉันมองแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสวยอ่ะ
ทำไมไม่สวยอ่ะ
ฉันดูแล้ววาดยึกยึกยักยักอยู่เนี่ย
นี่ไงฉันก็พยายามวาดอยู่เนี่ยมันต้องใช้สมาธินะอากาศมันร้อนนะ
เอาหน้าปุ๊กปิ๊กค่อยๆใจเย็นๆพี่ฝนเขากำลังตั้งใจวาดอยู่นะ
เนี่ยพวกเราตั้งใจวาดสุดๆไปเลยแล้วดูท่าโบนั่งซะก่อน
บู
โบบอกว่าอะไรนะ
โบบอกว่าโบเป็นคนเรียบร้อย
อ๋อโบเป็นคนเรียบร้อยไม่เหมือนนายใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก
ฉันก็เป็นคนเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยมั่งเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างเลยอ่ะ
ลืมอะไรอ่ะ
เหมือนลืมจริงๆอ่ะ
พี่ฝนวาดอะไรมะเขือเทศเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นจุ่มสีเอาไว้เดี๋ยวจะเทียบสีว่าจะต้องวาดอะไรต่อ
ต้องเทียบสีกันเลยเหรอ
อ๋อพี่ฝนนึกออกแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไงฟิต
ฟิต
ฟิตปลา
ฟิตปลา
ฟิตทู
ฟิตทู
ปลาทู
ปลาทู ใช่เหรอ
<laughs> ใช่นี่ไงน่ารักไหมอ่ะ
อันนั้นมันปลาสองตัวพี่ฝน
ปลาสองตัวเหรอ
ใช่ถ้าฟิตทูปลาสองตัว
ปลาสองตัวแล้วปลาทูเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปลาทูเรียกทูนะ
เอาปลาทูเรียกทูน่า
ฮะ
<laughs> ทูน่าก็ทูน่า
ทูน่าเป็นชื่อปลา
นี่ไงเดี๋ยวกำลังจะวาดปลาให้ปุ๊กปิ๊ก
แล้วฉันจะได้ปลาทูใช่เปล่า
ใช่ฉันเตรียมปลาทูไว้ให้นายสองตัวในตู้เย็นแล้ว
แต่ผักข้างบนฉันจะไม่เอา
ฮะผักอะไร
ผักข้างบนที่วางไว้ฉันไม่เอานะ
อ๋อไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กนายจะต้องกินเข้าไปด้วย
ทำไมอ่ะ
เอากินแล้วมีดีประโยชน์
กินแล้วมีประโยชน์ดี
กินดีมีประโยชน์
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยววาดปลาทูก่อน จะต้องมีลูกตาข้างในจุ๊บจับจุ๊บจับนี่มีครีบด้วย
ว่าให้มันน่ากินหน่อยดิ
นี่ไงก็น่ากินแล้วอ่ะ
ใช่เหรอเนี่ย
น่ากินมากเลยยิ้มแฉ่งด้วย
ทำไมปลาทูต้องยิ้มด้วยอ่ะ
<laughs> ปลาทูยิ้มแฉ่งน่ารักดีอ่ะ
แล้วฉันจะกินลงไหมเนี่ย
เอาหน้านายเก็บไว้ดูไว้ต่างหน้าก็ได้เดี๋ยวก่อนนะ อากาศวันนี้มันร้อนใช่ป่ะ
มันร้อนเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวฉันวาดพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งให้นายด้วยก็แล้วกัน
แล้วร้อนๆอยู่จะวาดพระอาทิตย์ลงไปทำไมเนี่ย
เอาก็วาดพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งไงจะได้ไม่ร้อนมากอ่ะ
ไม่ต้องยิ้มใส่ฉันมันร้อน
ไม่ร้อนมากหรอกนะเดี๋ยวมีเมฆให้ด้วย
สุดยอดไปเลยพี่ฝนเนี่ย
<laughs> มีเมฆบังไว้ด้วยทุกคน
มีก้อนเมฆด้วยเหรอ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วเอาล่ะ
ทำไม ก้อนเมฆสีฟ้า
เอาก็ก้อนเมฆก็ต้องเป็นสีฟ้า
ก้อนเมฆกับสีขาวท้องฟ้าสีฟ้าดิ
เอาหน้าเอาหน้าแค่นี้ก็น่ารักแล้วเหรอมั้ง
ฮะ ก้อนเมฆสีฟ้า
<laughs> เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วใช่เปล่า
เสร็จแล้วสวยงามมากเลยขอบอก
โอ้โหสวยเหมือนฉันเดะเลยอันนี้
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าปุ๊กปิ๊กนายอย่างสวยอย่างเท่ฉันวาดเก่งคราวนี้นายไม่งอนแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วฉันไม่งอนละฉันจะรูปนี้ไปปิดฝาบ้าน
ปิดฝาบ้านแล้วจะต้องทำอะไรอีกนะฉันลืมไปแล้วอ่ะ
จะทำอะไรอ่ะฉันจะไปปิดฝาบ้านก่อนแต่ตอนนี้จะต้องไปจัดงานวันเกิดแล้วให้ฉันกินขนมอาหารของว่างให้เยอะๆเลย
ได้เลยปุ๊กปิ๊ก
<laughs>